มาเป ใครโดนลูกระเบิดคนนั้นแพ้นะจ๊ะ <laughs> มาเร็วใครจะได้โดนก่อน
สร้างเสียงหัวไปยังเรียนเถอะเนาะ
อืมอืมอืม
โอเคค่ะได้ล้วงก่อน
ล้วงค่ะลุ้นก่อนมีสิทธิ์ก่อนคนคักคัก
สีแรก
ว้าย
มายายเลี่ยนจะได้หรือเปล่าสีแรก
ว้าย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 
สีแรกฉันก็ได้สีแดง
ว้ายว้าย
เอาอันไหนสีแดงมีสองอันค่ะ
อันนี้จ้า
แตกวะเนาะจับแน่นๆนะคะ
เออ โอ้ย
ว้า
รอดแล้วฉันรอดแล้วเธอไหวทั้ง
ฮะรอด
รอดแล้ว
ว้าย ว้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยายเลี่ยนรอดแล้วยายแปรจะรอดหรือเปล่า เอาขึ้นมาดูค่ะ
ว้า
ว้ายเธอได้สีเขียว
ยเขียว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 กับตาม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 พับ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 
โอ
เขียวคือ้กันรอดแล้ว
โอ้โอ้โอ้
รอดแล้วไปไปเธอเอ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 อ โอ้
ยอดผักกระเดาคือสีแดงเนาะ
ได้สีแดง
สีเขียวเขียว
ได้
ว้าวแนมยอดผักกระเดาไว้ แนมไว้ เขียวว่าสั่น
โอ้ยฉันก็รอดคือกันฉันก็รอดคือกันแล้วเอ้ยตึงตึง
ว้า ใกล้แล้วนะคะ
โอ้ย
ตึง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 
ตึงตึ
ตึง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 
งเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยสีไหนวะสีไหน
เฮ้ย
ว้าข่อยอย่าไปแนมมันขันแนมมันบ่ได้เออแนมไปกระเดา
โอ้ยได้แต่สีเขียว โอ้ยฉันก็รอดแล้วฉันรอดแล้วอ่ะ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 
เออ โอ้ย
รอดแล้วค่ะ
เขียวจ๋า
ได้บ่
เลี่ยนจ๋า
สีใดเธอ
จ๋าสีใดจ๋าเอาขึ้นมาดู
สีใด
ว้าย
ว่างอ่ะได้สีม่วงอ่ะสีม่วงสีม่วงจ้า
ยายเลียน ถอยค่ะเดี๋ยวโดนลูกหลงถอยถอยถอย จะใช่หรือเปล่า โอ๊ย
ว้าว
เธอรอดแล้วดี
ตั้มตั้ม ตั้ม
เธอรอดแล้ว
ว้า อา
ว้ายฉันจะได้สีไหน
อา อา
เขียว รอดรอดรอดจะกันรอดแล้วเอ้ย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 ตึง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 
อีหยังวะ ห้องเรียนมันอยู่
สีไหนวะ
ว้าวเฮ้ยน่ากินมากครับเด้อ
ไม่ใครก็ใครละค่ะไม่ใครก็ใครละค่ะ โอ้
เขียวอ่ะเขียวอีกเขียวอีกเขียวอีกอ่ะอ่ะอ่ะ
นั่งนี่มันคือบ่ได้สีวะ มันคือเก่งเถอะวะ
เอือดเอือด
สีไหน
สีไหน
เอาออกมาเบิ่งว้ายได้สีแดงอ่ะสีแดงสีแดงจ๋า
ยายเลียน ระวังโดนลูกหลงค่ะถอยค่ะถอยถอยถอย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยถอย
ว้า
โอ
ย
้
มันตายแต่สีแต่อย่าให้ถึงแล้วมันแล้ว
เธอ
เหลือแค่
ตาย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 แล้ว
สีนะคะ
คนเลคนเลมันก็ได้เลยแค่เรียน
เธอ
ชมพู
เออ
ยายเป๊ถอยนะคะ ยายเป๊ถอยนะ
เออสีชมพูคุณแผลอย่าบอกเด้
ไม่ต้องเป็นห่วงเขา
อย่าหยับไปพ้นหยับไปตรงตรงว้า
อย่าเลี้ยงไม่ต้องเป็นห่วงคุณแปรค่ะเป็นห่วงตัวเอง
เออหนึ่งสองสาม รอดแล้ว รอดรอดแล้ว
เลียน
โอ้
เลียนมันสามสีนี่สีได้ละเลียน
ย โอ้ ตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเรียนไปดิ
โดน
ว้าย
เธอบ่ถือกเลยเธอบ่ถือกฉันจะถือกสิ
มองบนไว้มองบนไว้เธอ
สีส้ม
ใจเย็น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 แล้วว้าว
เอออย่าบอกเด้อเมื่อไหร่อ่ะอย่าบอกเด้อเออเด้อเด้อเด้อ
ว้าว ว้าว
รอดแล้วรอดแล้วโอ้ยฉันต้องโอ้ย
ไม่อะไรนะคะไม่ฟ้าก็เหลืองค่ะ
เหลืออีกเหลืออีกสอง
เขียวรอดค่ะ
เว้ยเธอก็ดวงดีแท
ดวงดีส้ติเดี๋ยวอย่าปาก
ว้ายเดี๋ยว ฉันรอดแล้วฉันรอดแล้ว เออเออ
ว้าย
ตายแล้ววะเนี่ยคอยโอ้ ยีว่า ยีว่าเอ้ยเอ้ยยีว่า
ดึงแรงๆค่ะ อย่าเลียนเดี๋ยวมาอยู่ตรงกลางถ้ามันถูกจะพอดีโอเคดึง
หนึ่ง รอดแล้วรอดรอดแล้วรอดรอดแล้ว
ยายแม่
โอ้ยโอ้ย บ่แม่นจ่อยได้ชัดตีแล้วเหรอ ได้อีหลี เออได้อีหลี
ใจเย็นใจเย็น
ได้อีหลี
จะโดนหรือเปล่า
ว้าว เต้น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 ตับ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 ตึง
เป็นไรค่ะยายเลียน ยายเลียน
จ้า
โดนนิดเดียวยังสวยอยู่
เลยค่ะ
ค่ะแต่ว่าได้ลุ้นรางวัลหนึ่งครั้งนะคะ
ดีจังเลยดีใจจังเลย
ไป
อีหยังวะ
ดัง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 
มาค่ะยายแปร
หมุนเลยเธอหมุนเลย
ไปค่ะ
เรียน
หมุนเลย
ถึงหงอกก็งาม
จ้าตึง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 
ไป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 ตับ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 พับโชคดีนะเจ้าฮะ
ตึง ตึง
ว้า
ว้า
ยตั้ม
ได้ห้าร้อยอีหลี
มาค่ะยาย
ไปเรียนไป
เรามีโอกาสหนึ่งครั้งค่ะ
เอาดีดี
ดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองร้อยกันยังดีนะเรียนนะอ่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 ะ
จ้าเท่าไหร่ก็ดีจ้า
เรียนได้แล้ว
ห้าสิบบาท
ได้หาสิบบาทก็ดีก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งอยู่ดอก
โอ้ยแมน
ได้
โอ้ยคอยว่าแล้วเออแล้ว
ดึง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  ดึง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 
เออแต่ตับตับตับสองสอง
โอ้
วันนี้เป็นของยายเปค่ะ
วันนี้ยายเปหมานจ้า
ตั้มตั้ม รับหนาไหมเนาะเธอละ
จ้า